ของตำบลเจ้าท่าของเรา
ก็เป็นขบวนสวยงามอีกขบวนหนึ่งนะครับของชุมชนเล็กแต่ใจใหญ่ พี่น้องจากหนองมะเกลือหมู่ที่ห้าตำบลเจ้าท่าของเรานะครับ โดยคุณพ่อผู้ใหญ่บุญถิ่นศรีวิจารณ์ ท่านสบตบุญตาจำหลัดลักษ์ แล้วก็จะมี ของ พี่น้องผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญ ได้เป็นผู้โปรโมทผู้จัดการนะครับ ทีมงานของท่านร้อยตำรวจตรีปีชา ณ อุดรคุณสาคร ณ อุดร คุณแสงจันทร์จันทร์ประคัตนะครับพร้อมด้วยทีมงานของคุณครูสมหมายด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณท่าน รองทองสุขรัฐวิสัยนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่ ให้งบสนับสนุนขอบคุณครับ
ขออนุญาต นำเรียนจัดคิวทำการแสดงนะครับกำหนดการกำหนดงานของเรานะพี่น้อง หลังจากพี่น้องหนองมะเกลือ เข้าสู่บริเวณงานเสร็จเรียบร้อยเราจะพักประมาณห้านาที หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่พิธีการการเปิด ประเพณีบุญบั้งไฟของท่าเพลิงหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สิบห้าท่าใหม่หมู่หก หลังจากนั้นพิธีเปิดเรียบร้อยเป็นการมอบ สำหรับผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็ในการแสดง ลำดับ ที่หนึ่งที่จะเริ่มแสดงก่อน ในวันนี้ก็คือท่าเพลิงหมู่ที่หนึ่งขอให้ทีมงานท่าเพลิงหมู่ที่หนึ่งเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้เรียบร้อย ในการทำการแสดง ทีมที่สอง ท่าเพลิงหมู่ที่สิบห้า